ยินดีต้อนรับสู่รายการห้องสอนเล่นกับผม Professor Meeple นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมที่ชื่อว่า Tower Up Tower Up เป็นเกมของค่าย Monolith นะครับ Monolith จะเป็นค่ายที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเกมที่เป็น Miniature หรือ Thematic มากๆนะครับ เป็นการแหวกแนวการทำเกม Monolith พอสมควรนะครับ และเกมนี้นะครับไม่ได้รับการสนับสนุนโดยค่าย <laughs> จริงๆก็เป็นเกมที่ผมซื้อเองนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็นเกมที่เล่นสนุกจริงครับเลยทำเองเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ Tower Up เป็นเกมแปลไทยแล้วนะครับ แปลไทยโดยทีมงานของบอร์ดบอร์ดอ่า Board Academy ใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ Board Game Academy นะครับ Box and Blue แล้วก็ Board Game Everyday นะครับก็รู้เลยนะว่าใครสปอนเยอะสุดนะครับ ดูครับมี สองค่ายอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนอย่างนี้ รู้เลยคนบนสุดเนี่ยสปอนหนักสุดล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์การเล่นเกม Tower Up กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง เข้าสู่อุปกรณ์การเล่นเกม Tower Up แล้วนะครับ เป็นบอร์ดเกมนะครับจะขาดกระดานไม่ได้นะครับ เริ่มต้นจากกระดานนะครับ ซึ่งกระดานเนี่ยจะมี สอง ด้านนะครับ จะมีด้านสำหรับเล่นผู้เล่น สอง คนนะครับ เปิดพยบหนึ่งมันจะได้เป็นผู้เล่น สอง คน อีกด้านหนึ่งจะเป็นทะเลอันกว้างใหญ่นะครับ เจ้ากลางเต็มๆก็ได้นะ แต่ว่าทะเลไม่มีผลนะ เวลาเล่นเกม สอง คนก็ใช้กระดานแค่นี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ไม่กินที่ แต่ถ้าหากว่าเล่น สาม หรือ สี่ คนนะครับ ก็เปิดต่ออีกทบหนึ่งนะครับ มันจะได้เป็นกระดานสำหรับผู้เล่น สามถึงสี่ คนนั่นเองนะครับ จะได้เป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะครับสำหรับกระดาน สามถึงสี่ คนนะครับ แต่ว่าสำหรับการสอนครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้กระดานสำหรับผู้เล่น สอง คนนะครับ ในการสอนเล่นเนื่องจากว่ามันกระทัดรัดกว่านะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน แต่ว่ากฎหลักๆเนี่ยมันจะเหมือนกันสำหรับ สาม คนกับ สี่ คนนะครับ ก็กระดานผมเก็บไว้ก่อนเนาะ ถัดมาจะเป็นกระดานผู้เล่นนะครับ จะมี สี่ กระดานนะครับ มีกระดานสีเขียว สีชมพู สีส้มกับสีเหลืองนะครับ component ของผู้เล่นก็ตามนั้นเลยนะครับ โดยผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะมี component ตามนี้นะครับ จะมีโทเค็นรูปรถก่อสร้างนะครับ จะมีบูลโดเซอร์ รถบรรทุก มีอ่า wrecking ball รถมันมันคือลูกตุ้มเอาไว้แบบถล่มอาคารอ่ะหรือว่าเครนแบบเคลื่อนที่นะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยมันดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันเป็นแบบรถอะไร แต่เท่าที่ดูน่าจะเป็นเหมือนกับรถอ่ารถเครนนะครับไว้ยกของเนาะแล้วก็จะเป็นรถขนทรายคันเล็กๆนะครับจะมีตามสีเลยก็คือสีขาวสีน้ำตาลสีเทาสีดำนะครับแล้วก็จะมีกรวยประจำสีผู้เล่นให้หนึ่งอันนะครับนอกเหนือจากนี้ครับผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะมีหลังคาตามสีของผู้เล่นตัวเองโดยการออกแบบราคาหลังคาเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปตามดีไซน์อาคารด้วยนะครับแต่ละอันก็จะถ้าสีเดียวกันก็จะเหมือนกันนะครับมีตามนี้เนาะถัดมาจะเป็น component ส่วนกลางอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นโทเค็นคะแนนโบนัสตอนจบเกมนะครับมี สาม รูปร่างนะครับสี่เหลี่ยมวงกลมกับแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็แต่ละรูปร่างเนี่ยจะมีอยู่ สี่ อันนะครับเจ็ดแต้มหนึ่งอันห้าแต้มหนึ่งอันสามแต้มสองอันนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นการ์ดประจำเกมนี้นะครับ จะมีการ์ดให้ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ จะมีการ์ดเป้าหมายนะครับทั้งหมด สิบ ใบนะครับ โดย สาม ใบในนี้ครับจะมีรูปตัว S อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วว่าตัว S ทำอะไรนะครับ และจะมีการ์ดทรัพยากรนะครับทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ซองนะ แต่ว่าเอามาให้ดูนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนไซต์ก่อสร้างเปล่าๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยขอบของรถวิ่งไปวิ่งมาก็จะแล้วแต่ใบนะครับ บางใบก็อยู่มุม บางใบก็อยู่มุมล่างขวา บางใบอยู่มุมบนขวานะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันออกไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ มีเกมก่อสร้างเมืองก็ต้องมีบล็อกเมืองนะครับ ก็จะมีบล็อกชั้นนะครับของอาคารให้นะครับ ทั้งหมด สี่ สีนะครับ มีสีขาว สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีเทานะครับ แต่ละบล็อกเนี่ยจะมีอย่างละ สามสิบ อันนะครับ แต่ละสีมี สามสิบ อันนะครับ อันนี้ก็คือ component ของเกมมีแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากได้ของโบนัสนะครับ จะมี promo ให้นะครับ จะเป็น promo ที่กั้นถนนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะเพิ่มมิติการเล่นเข้ามานิดหนึ่งนะครับ ตอนเริ่มเกมก็จะแจกให้คนละคน แล้วก็เอามาใช้ เดี๋ยวผมจะใช้ตอนจะสอนชานใช้ไอเนี้ยครับ ตอนจบเกม ตอนจบการสอนอีกทีแล้วกันว่าไอนี้ใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เพื่อให้การสอนเกมนี้นะครับง่ายขึ้นนะครับ ผมจะอนุญาตนะครับ เอาลูกเต๋ามาใช้ในเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าใช้ทำอะไรนะครับ ก็ ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเตรียมเกมก่อร่างสร้างเมืองหรือว่า Tower Up กันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้มีวิธีการเตรียมเกมยังไงบ้าง เข้าสู่วิธีการสอนเกม Tower Up นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับนำกระดานนะครับมากางในตามด้านของตามจำนวนผู้เล่นนะครับสำหรับเกมนี้ผมเตรียมเกมสำหรับเกมผู้เล่น สอง คนก็เลยใช้ด้าน สอง คนนะครับ แล้วก็นำ insert นะครับของอาคารแล้วก็ตัวตัวชั้นนะครับมาวางให้เรียบร้อยนะแบ่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ insert เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่มันใช้ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราจะนำการ์ดตัวทรัพยากรมานะครับทำการสับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาวางเป็นกองจั่วไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการเปิดขึ้นมานะครับสามใบนะครับก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ให้ดูด้านล่างสุดนะครับของการ์ดแต่ละใบว่าเป็นชั้นอะไรนะครับ ก็คือเป็นชั้นสีเทานะครับ ชั้นสีดำกับชั้นสีน้ำตาลนะครับ ก็ ในตัวเกมนะครับ มันจะบอกว่าให้เราเลือกนะครับ จุดต่างๆ ตรงไหนก็ได้ในกระดานเพื่อวางสามอาคารนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าการทำแบบนั้นมันจะง่ายเกินไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ จริงๆมันเป็นอันนี้เป็น House Rule ที่ผมคิดขึ้นนะครับ ใคร ไม่สนใจก็ข้ามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ว่าหลังจากอันนี้เป็นตอนไหนนะครับ แต่ผมจะทำให้มันท้าทายมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือทำการกำหนดจุดต่างๆนะครับ ด้วยความที่ว่าเกมผู้เล่นสองคนเนี่ยแต่ละแต่ละเขตเนี่ยมันมีหกช่องพอดี มันจะเป๊ะตามลูกเต๋านะครับ ผมก็กำหนดเลย อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ นี่เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สองนะครับ เพราะว่ามันอยู่ขวากว่านิดนึงนะครับ เบอร์สามนะครับ นี่เบอร์สาม เบอร์นี้เบอร์สี่นะครับ แล้วก็นี่เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า อันนี้เขตชื่อเขตนะ เขตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนำลูกเต๋ามานะครับ ตามอันนี้ว่าผมจะเอาชั้นนี้ลงก่อนเพราะเปิดแพทเป็นนี้ก่อนใช่ไหมผมก็เปิดนวทอยว่าเป็นเขตอะไรเบอร์สามนะครับหนึ่งในสาม หกช่องนี้จะมีอันนี้อยู่นะครับนะผมก็กำหนดลูกเต๋านะครับ ต่อนะครับ อีกหกลูกว่าจะเป็นเบอร์ไหนครับ เงื่อนไขเดิมครับ ช่องขวาสุดจะเป็นเบอร์หนึ่งช่องช่องขวาสุดเป็นเบอร์หนึ่งช่องซ้ายสุดเป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สาม เบอร์สี่เบอร์ห้าและเบอร์หกเมื่อกี้มีเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมถ้าทอยได้หกผมก็ทอยใหม่แค่นั้นเองนะครับเอามาทอยอีกรอบนึงอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ฮะเบอร์สามนะครับเบอร์สามคือช่องนี้ครับก็ลงตรงนี้ปุ๊บเอาออก อ่ะ ลูกถัดไปนะครับจะลงเขตอะไร เขตหนึ่งนะครับอันนี้เบอร์ขวาสุดอันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก นี่แล้วกันวางบนสี่เหลี่ยมเลยจะได้ไม่สับสนนะครับ อ่ะทอยอีกลูกหนึ่งนะครับ เบอร์อะไรเบอร์ห้านะครับลงที่นี่ครับ อ่ะลูกถัดมาครับอันสุดท้ายสีเทาลงเบอร์อะไรเบอร์สอง ที่ นี่นะครับ ก็เงื่อนไขเดิมครับเบอร์สองอันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้าและเบอร์หก ที่นี่เต่าเก็บเลยไม่ได้ใช้ละ ทอยหนึ่งลูกลงเขตอะไร เบอร์สองอ่าลงตรงนี้อู้ติดกันเลย ก็จบนะครับก็อันนี้คือวิธี set up แบบผมเองนะครับมันจะมั่วดีนะมันลุ้นดี นะครับ แต่ลูกเต๋ามันยังอยู่กับเราต่อนะมันไม่ไปไหนนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ากล้องเนี้ยมันเป็น overhead view มันมองจากข้างบนใช่ไหมมันจะอาจจะไม่เห็นว่าช่องไหนเป็นอาคารสีอะไรนะครับมันเลยเดี๋ยวผมจะเอาทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าลูกเต๋ามันมีประโยชน์ยังไงสำหรับการเล่นเกมนี้นะ นั่นก็คือผมจะเอาอันไหนที่มันมีสีนะครับมันมีสีอย่างเดียวนะผมจะเอานี้มาวางเนี่ยสีเทาเบอร์หนึ่งใช่ไหม อันนี้สีน้ำตาลเบอร์หนึ่ง แล้วก็สีดำเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าอันไหนมีคนสร้างแล้ว ผมจะเอาอีกชั้นหนึ่งบุ๋มวางข้างล่างวาง เช่นอันนี้เป็นเบอร์สองก็คือสองชั้นนะครับ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เอาหลังคามาครอบ เดี๋ยวค่อยว่าอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนเล่นนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ ก็นำการ์ดเป้าหมายมานะครับ สับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาครับ สุ่มวางสามใบนะครับ แต่ถ้าหากว่าเล่นเป็นเกมแรกนะครับ จะแนะนำให้ใช้สามการ์ดใบนี้ที่มีตัว S ทางด้านมุมด้านล่างนะครับ จะมีการ์ดป่าเบอร์สี่นะครับห้าเขต แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่ามันเป็นตัว S ทางด้านมุมด้านล่างขวามือของตัวการ์ดนะครับ เป็นการ์ดเริ่มต้นนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากต้องการความท้าทายแบบอื่นก็สับเลือกเงื่อนไขอื่นแล้วมาวางก็ได้นะครับสามอัน พร้อมกันนั้นนะครับนำโทเค็นคะแนนโบนัสนะครับมาวางให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นสามคนนะครับจะมีห้าแต้มด้วยนะครับ ถ้าถ้าเป็นผู้เล่นสี่คนจะมีอันเบอร์สามแต้มอันที่สองให้ด้วยนะครับอ่ะแต่นี่เนื่องจากว่าเล่นแค่สองคนก็จะเลยมีแค่เจ็ดกับสามคะแนนให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแจกอุปกรณ์ผู้เล่นตามนี้นะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะได้กระดานผู้เล่นไปนะครับรถก่อสร้างนะครับสี่สีนะครับเป็นบูลโดเซอร์รถบรรทุกเครน แล้วก็รถขนปูนนะครับแล้วก็จะมีกรวยให้หนึ่งอันนะครับกรวยเนี่ยผมวางตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันกระเด็นหายนะครับและแต่ละคนจะได้หลังคาตามสีผู้เล่นตัวเองนะครับคนละสิบอันด้วยกันนะครับก็วางให้เรียบร้อยนะครับและแจกนะครับ ชั้นอาคารนะครับให้คนทุกสีนะครับสีละหนึ่งอันให้กับผู้เล่นแต่ละคน ทุกคนจะมีหลังคานะครับ น้ำตาลเทาดำขาวนะครับ อย่างละอันตอนเริ่มเกม นี่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ เหลือ setup ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นคือการหา first player นะครับ ในการหา first player เกมนี้นะครับจะสุ่มนะครับต่อยกันหรือหาเงื่อนไขอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยเพื่อความง่ายของการเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะให้ผู้เล่นสีส้มเป็น first player นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการเห็นการ์ดนะครับ ผมจะเอาการ์ดมาวางตรงนี้แทนนะครับ แทนที่จะวางบนแท่นตรงนี้นะครับ อันนี้วางบนแท่นนี้เพื่อให้ทุกคนสามารถเห็นได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็หยิบจับง่ายๆเพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำการ์ดส่วนเลย เพราะฉะนั้นอันนิ้วโปะมาทีนึงก็หยิบการ์ดได้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นบนแบบ overhead view แบบเนี้ย มันวางแบบนี้มันจะเห็นยากผมเลยมาวางแผงแบบนี้ให้ดูนะครับ จะได้เห็นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นเกมตัว Tower Up กันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้มีวิธีการเล่นยังไงบ้าง มาสู่วิธีการเล่นเกม Tower Up นะครับ เกมนี้ก็ก่อร่างสร้างเมืองตามชื่อเลยนะครับ เราทำการสร้างเมืองกันโดยที่เป็นเมืองสมมติณดินแดนณอะไรแห่งหนึ่งนะครับ ในการเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้จะทำการแข่งกันสร้างนะครับ อาคารให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของการเป้าหมายตรงนี้นะครับ แล้วก็ใคร มีตัวตนนะครับ คือใครสร้างสูงกว่าหรือว่ามีตัวตนอยู่ในอาคารตอนจบเกมที่สุดก็มีมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะชนะนะครับ ตามมานี้เดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละอันว่าแต้มมันมาจากไหนบ้างนะครับ ก็มาถึงรอบของผู้เล่นนะครับ มันจะมีวิธีการจะมี action ที่ทำนะครับหนึ่งใน สอง อย่างนะครับ มีแค่ สอง อย่างเท่านั้น หนึ่ง คือหยิบการ์ดทรัพยากรแล้วก็หยิบของที่มันขึ้นปรากฏบนการ์ดทรัพยากรไปนะครับ บนการ์ดทรัพยากรมันจะมีขึ้นนะครับว่ามันจะมีชั้นอะไรบ้างสีอะไรอย่างอันเนี้ยคือหยิบสีเทาหนึ่งอันน้ำตาลหนึ่งอันดำหนึ่งอัน อันนี้ก็เป็นดำหนึ่งอันขาวหนึ่งอันแล้วก็น้ำตาลหนึ่งอัน มีแค่นี้นะครับ หรือในอนาคตนะครับขออนุญาตคุย อาจจะเจอการ์ดแบบนี้ได้ก็คือ สอง ชั้นสีอะไรก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นสีเทา สอง อันก็ได้ สีเทาบวกสีขาวอย่างละอันก็ได้ สีน้ำตาลบวกสีดำอย่างละอันก็ได้ หรือสีดำสองอันก็ได้ อันนี้ freedom นะครับ แต่ว่ามันมันจะมี limit ตรงที่ว่ามันจะหยิบได้น้อยกว่า หรือการ์ดบางใบจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะบ่งบอกว่าเราจะขึ้น track ของรถก่อสร้างสีนั้นๆนะครับ ตามจำนวนกี่ขั้น ก็คืออย่างเนี้ยขึ้นปรากฏกี่กี่กี่สัญลักษณ์ก็ขึ้นตามจำนวนนั้นขั้น อย่างเช่นในนี้ขึ้น สอง สัญลักษณ์ก็ขึ้น สอง ขั้น แล้วก็ชั้นอะไรก็ได้ หนึ่ง อันนะครับ ในเกมนี้ครับมาเราจะสามารถเก็บชั้นนะครับรวมกันเนี่ยได้แค่ สิบ ชั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกินต้องทิ้งคืนนะครับ ก็บริหารดีๆนะ บางมันจะมีบางช่วงที่บางบางทีชั้นที่เราอยากได้มันไม่มา ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือบางกรณีคือแบบเราอยากได้ขึ้นนะเราจะได้เล่นตาเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับอ่ะก็ให้ผู้เล่นสีส้มเล่นก่อนนะครับ สีส้มเล่นนี่ครับ หยิบน้ำตาล หยิบเทาและหยิบดำก็คือหยิบการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ และลงกองทิ้งไป พอหยิบไปนะครับ จะทำการหยิบและเติมโดยทันทีนะครับ แล้วก็จบรอบแค่นี้นะครับ ง่ายๆอ่ะ action ที่หนึ่งอ่ะมาผู้เล่นสีเขียวบ้างนะครับ สีเขียวบอกว่า อืม เอาอันนี้แล้วกัน สีดำ สีขาว สีน้ำตาล ก็คือหยิบการ์ดใบสีใบตรงกลางเนาะ นี่ กองทิ้ง แล้วก็เปิดหนึ่งใบ โชะแบบนี้ อ่ะ มาสู่การสร้างนะครับ ผู้เล่นสีส้มบอกขอสร้างละ ไม่รอมากกว่านี้ละ เขาจะทำการเลือกที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่อยู่ติดกับอาคารที่สร้างไว้แล้ว ก็คืออาคารสามอาคารที่เรา set up ไว้ตอนเริ่มเกมนะครับ ว่าเขาจะสร้างที่ไหนนะครับ ต้องเป็นแปลงที่ติดกับอาคารที่สร้างอย่างแล้วอย่างน้อยหนึ่งชั้นนะนะตอนเริ่มเกมก็จะมีตรงนี้ครับ นี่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 และนี่นะครับ มีแค่เท่านี้ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าที่นี้นะครับ โดยในการสร้างเนี่ยจะมีเงื่อนไขสองอย่าง หนึ่ง คือแปลงที่เราเลือกสร้างเนี่ยมีถนนเส้นวิ่งออกจากแปลงไปชนอะไรนะครับ ห้ามสร้างสีเดียวกัน เช่น ผมเลือกที่นี้ห้ามสร้างสีเทา ก็คือสีเดียวกันห้ามอยู่ติดกันนั่นเองง่ายๆนะครับ อันที่สองนะครับค่าในการสร้างเนี่ยนอกจากที่ที่เราเลือกสร้างแล้วเนี่ยเราต้องสร้างอาคารที่ไล่ออกไปด้วยคือเราสร้างสีนั้นแล้วเราต้องสร้างสีตรงนี้ด้วย สมมติถ้าหากว่าผมจดที่นี่นะครับมันจะมีถนนเรียงไปสองเส้นใช่ไหมผมจะสร้างให้สองที่นี้ด้วยนะครับก็คือผมวางที่นี่ปุ๊บผมต้องสร้างสีเทากับสีดำอ่าประมาณนี้เนาะหรือถ้าผมวางตรงนี้ผมต้องสร้างสีน้ำตาลกับสีเทาแปลว่าตรงนี้ห้ามเป็นสีน้ำตาลกับสีเทาแปลว่าผมจะเป็นดำหรือเป็นขาวก็ได้ตรงนี้เป็นขาวหรือเป็นเทาก็ได้นะครับแล้วก็สีเทาแล้วก็สีน้ำตาลกับสีดำอย่างละอันประมาณนี้เนาะอ่ะก็มาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับ ก็ผมเอา ตรงนี้แล้วกันนะครับ ป่าจัด อ่ะ ก็เทากับน้ำตาลนะครับ แล้วก็สร้างสีดำตรงนี้ปึ๊บ เทาขึ้นเป็นสอง น้ำตาลขึ้นเป็นสอง แล้วก็ดำมาเป็นหนึ่งนะครับแบบนี้ อ่ะ สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาหลังคาครับบังคับด้วยนะว่าจะเอาหลังคาครับลงไปหนึ่งในอาคาร ลงไปในหนึ่งในอาคารที่เราเติมชั้นเข้าไปนะครับอย่างสามอาคารเนี่ยสีส้มเลือกเลยว่าเขาจะเอาอะไรว่าจะวางหนึ่งนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับในการวางเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนนะว่าจะทำยังไงนะครับแต่ยิ่งวางสูงยิ่งได้ผลประโยชน์เยอะหมายความว่าไงหมายความว่าผมมดผมเอาที่นี่ เทาสองนะครับเทาเทา เทาสองนี่เทาสองนะ ถ้าหากว่าเราวางลงไปที่ชั้นที่เท่าไหร่นะครับเราจะได้ขึ้นแถบไอตัวรถก่อสร้างเนี่ยตามจำนวนชั้นที่เราวางว่าเราวางชั้นที่เท่าไหร่เลยอย่างเงี้ยวางสีเทาชั้นที่สองใช่ไหมตัวรถก่อสร้างสีเทาจะขึ้นไปสองขั้น อ่าหมายความเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ที่ดีแปลว่าเราได้แต้มเพิ่มนะครับบวกไอตัวตรงเนี้ยที่วิ่งรถก่อสร้างเนี่ยมันจะมีผลประโยชน์สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือเป็นแต้มตอนจบเกมยิ่งไปไกลเท่าไหร่ยิ่งได้แต้มเยอะนะครับกับอีกอันนึงก็คือถ้าหากว่ารถทุกสีข้ามเส้นที่เป็นเส้นสีตรงนี้ครับจะเป็นเส้นรูปดาวตรงนี้อยู่มีอยู่สี่เส้นเนาะข้ามเส้นนะครับ ครบทุกสีนะ เราจะได้เล่นต่ออีกตาหนึ่งเลยทันทีนะครับโดยจะเป็นการสร้างต่อก็ได้หรือหยิบทรัพยากรเฉยๆก็ได้เพื่อเล่นรอบถัดไปนะครับนี้แล้วแต่เรานะครับอ่ะจบสำหรับตรงนี้นะครับถัดมากลับมาผู้เล่นอันนี้บ้างนะครับ อยากได้สีขาวบ้างนะครับอันนี้บ่น อ่ะก็ที่นี่ครับ เขาเอาสีขาวดีไหม นี่แล้วกันเอาแค่นี้ เป็นคนไฟต่ำนะครับเขาสร้างแล้วเขาก็กลบ อันนี้ดีกว่า สีขาว น้ำตาล ดำ ลูกเต๋าหนึ่งลูกเป็นหนึ่ง ขาวหนึ่ง น้ำตาลสามแล้วก็ดำสอง เพราะว่าเขาจะเอาหลังคามันลงที่นี่นะครับขึ้นน้ำตาลสามขั้นจบ นะครับอ่ะกลับมานี้ มีหลังคาครบเกือบทุกสีแล้วอ่ะระหว่างเล่นเกมนะครับผมอธิบายตรงนี้เพิ่มแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นเป้าหมายที่จะทำการแข่งกันทำนะครับเงื่อนไขเริ่มต้นตัวเป้าหมายเริ่มต้นเนี่ยจะมีทั้งหมดสามอันนะครับจะมีถ้าหากว่าเรามีส่วนร่วมในอาคารที่มีสวนนะครับจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหรือบางอันก็ ถ้าเป็นอีกกระดานหนึ่งผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ไม่ได้เปิดดูนะครับขอให้มีส่วนร่วมในอาคารที่อยู่ในสวนนะครับครบสี่อาคารได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเจ็ดหรือสามแต้มแล้วแต่ว่าทำไวทำช้านะครับอันนี้คือมีส่วนร่วมในอาคารครบทั้งห้าเขตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขตนะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือมีมีส่วนร่วมในอาคารครบทุกสีก็คือดำอย่างน้อยหนึ่งอันเทาอย่างน้อยหนึ่งอันขาวอย่างน้อยหนึ่งอันน้ำตาลหนึ่งอันเราไม่จำเป็นต้องอยู่บนสุดนะขอให้เราเคยขอให้เราเคยสร้างอาคารนั้นก็พอมีชั้นเราแทรกอยู่ข้างในก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่บนสุดนะตามนั้นนะครับ ถัดมาตานี้ยังไม่ได้เลือกทำเอา หยิบชั้นก่อนดีกว่า หยิบน้ำตาลสองขาวหนึ่ง จบ อ่ะอันนี้ อืมต้องลืมไปว่าอันนี้ต้องผมต้องวางน้ำตาลให้ดูด้วยว่าอันนี้คือชั้นสีน้ำตาลนะครับนี่ นี่ครับวางตรงนี้ ทับไป อันนี้เป็นเทาสาม ขาวหนึ่ง ขึ้นเทาสามขั้น อ่ะมีสองเขตแล้ว จบอ่ะกลับมานี้ อืม อ่ะสร้างตรงนี้ครับ ยังไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอา ตรงนั้นแหละ น้ำตาลหนึ่ง เทา ขาว เป็นสอง อันนี้เป็นหนึ่ง แล้วก็ชั้นอันนี้ทับไป สี่ขั้น ครับอ่ะ เกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแข่งกันหยิบของทับสร้างทับชาวบ้านอะไรประมาณนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งจะ วางชั้นครบทุกสิบอันครบทั้งสิบอันนะครับพอวางครบสิบอันปุ๊บผู้เล่นคนอื่นนะครับจะได้เล่นอีกคนละหนึ่งรอบโดยไม่สนใจว่าชั้นหมดหรือยังนะครับถ้า เล่นแล้วชั้นหมดพอดีก็โชคดีไป แต่ถ้าเล่นแล้วไม่หมดก็นับแค่นั้นนะครับ เล่นอีกคนละรอบแล้วจบเลยนะครับ แล้วก็นับคะแนนกัน เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปตอนจบเกมให้ดูแล้วกันว่ามันจะนับคะแนนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่นตรงเนี้ยให้ดูก่อน เอ้ยให้จบก่อนแล้วกันนะครับ จบแล้วนะครับกับการเล่นตัว Tower Up นะครับ ไม่มีใครได้เงื่อนไขป่าเลย เพราะว่าทำยากจริงๆนะครับ หรือว่านี่นะ อันนี้มีหนึ่ง สอง มีหนึ่ง สอง ไม่มีครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ ดี สิบ นะครับสองลูกสองลูกนะครับ สำหรับผู้เล่นสองคนก็เอาไว้นับคะแนนนะครับ นับคะแนนนะครับ คะแนนตอนจบเกมจะมาจากไหนบ้างนะครับ คะแนนจะมาจากสามแหล่งด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับจะมาจากความไกลของรถก่อสร้างของแต่ละคันนะครับ ว่าวิ่งไกลขนาดไหนนะ ดูข้างบนนะครับจะเป็นแต้มเลยก็คือ แปด แต้มบวก เจ็ด แต้มบวก ห้า แต้มบวก สี่ แต้ม อันนี้ได้ ยี่สิบ นะครับ บวก สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ สิบเอ็ด บวก เจ็ด สิบแปด สิบแปด บวก เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถัดมานะครับ มองจากด้านบนนะครับ มีหลังคาตัวเองกี่อัน ก็เอากรวยวิ่งนะครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแต่ว่ามีหลังคากี่อันนะครับ สีเขียวมีหลังคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังคานะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังคา บวก เก้า นะครับ ยี่สิบเจ็ด บวก เก้า เป็น สามสิบหก นะครับ สามสิบหก บวก แล้วก็บวกทางด้านขวาตรงนี้ครับ บวกอีก สิบ นะครับ เป็น สี่สิบหก ด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ มีหลังคาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที่เห็นนะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามนี้ก็บวกอีก เจ็ด เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวก เจ็ด เป็น สามสิบแปด นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สามสิบแปด กับ สี่สิบหก ผู้เล่นสีเขียวเป็นผู้ชนะไป นะครับ ก็ เดี๋ยวจะสอนใช้โปรโมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นตัวกั้นถนนนะครับ แอบออนแอร์ไปนิดนึงนะ จับนิดหน่อยไม่หลุดแล้ว อ่ะ ตัวกั้นถนนจะเป็นโปรโมของเกมนี้นะครับ ก็สามารถใช้ก่อนหรือหลังการวางก็ได้นะครับ ในการวางปิดถนนเพื่อบอกว่า เออ ถนนเส้นนี้มันไม่นับแล้วนะ ในการสร้างนะครับ ก็ ถ้าเป็น แต่มันจะใช้แบบวางอย่างเงี้ย จะไม่ถือว่าติดกันอย่างเงี้ย ผมสร้างตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าผมจะสร้างตรงนี้ผมต้องสร้างตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเลือกสร้างตรงนี้ไม่ได้ แต่ แต่สมมติถ้าหากว่าผมบอกว่า เอ้ย ถ้าผมอยากสร้างตรงนี้ เอาสีน้ำตาลมาอันนึงแล้วกัน นะครับ ผมเอาตรงนี้ วางทับปรึบ แบบนี้ไป สมมตินะ วางทับตรงนี้ปืดไป แล้วเอาสีเทาวางปรึบ แล้วผมเอาหลังคาวางตรงนี้ ปรึด ผมก็ได้เทาหนึ่งใช่ปะแล้วผมเอาที่กั้นถนนวางทับตรงนี้เลยปึ้งผมคุณห้ามเอามาวางทับอันนี้ของผม วางมันใช้ได้สองแบบนะหนึ่งคือกันไม่ให้คนอื่นเอาเอาชั้นมาวางครอบอาคารที่เราเป็นมีหลังคานะครับหรือ หรือใช้อีกวิธีหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไปเจอมาว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยสมมติอย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้สีน้ำตาลอันนี้สีดำ อันนี้สีเทา ไอ้ตรงเนี้ย เราสร้างไม่ได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขก็คือตรงเนี้ยห้ามตรงกับ ห้ามตรงสีเทาห้ามตรงสีดำห้ามตรงสีขาวห้ามตรงสีน้ำตาลใช่ไหมผมก็ตัดทิ้งครับโชะ แล้วผมก็เอาสีเทามาวาง แล้วก็เติมดำขาวน้ำตาลตามปกติได้ไอตัวกั้นถนนมันทำได้สองแบบนะครับก็แบบนี้จะวางก่อนหรือวางหลังในการหลังการสร้างก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้แบบไหนนะครับจะใช้เพื่อไม่ให้คนอื่นมาวางครอบหลังคาเราก็ได้หรือจะมาใช้เพื่อวางในจุดที่เดิมทีตรงนั้นมันวางไม่ได้ก็ได้นะครับตัวกั้นถนนนะครับสำหรับอันนี้เนาะก็สอนจบแค่นี้นะครับตอนเริ่มเกมก็แจกให้คนละอันนะครับแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับก็สอนจบเรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Tower Up นะครับพร้อมโปรโมนะครับสำหรับห้องสอนเล่นตอนถัดไปจะสอนเล่นเกมอะไรก็สามารถติดตามชมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ